สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ พระหลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้ชม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นะหลวงพ่อฟุ้งนะครับ สร้างออกวัดท้ายน้ำนะครับ ให้ชมก่อนนะครับ ปึ๊บโฟกัสหรือเปล่า อ่ะดูนะครับรอบๆนะครับหน้าฐาน อ่ะเรามาเจาะลึกกันนะครับ อ่ะมาดูก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะ โลหะนะครับผสมหรือเปล่า อ่าโลหะผสมไหมนะครับดูนะครับ โลหะผสมไหมมีความบอบช้ำหรือเปล่านะครับ นะการดูง่ายๆนะครับ ความบอบช้ำต่างๆสนิมต่างๆนะครับสนิมคมลึกหรือเปล่า อ่าเห็นไหม เห็นบริเวณนี้ไหมครับบริเวณซอกหูนะครับ เห็นไหมคราบไขนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะคราบไขนะครับ อ่าเริ่มขึ้นนะครับอ่ะมาดูบริเวณหูทางนี้บ้างอ่ะเหมือนกันเลยนะครับ คราบไขนะครับเริ่มขึ้นตามซอกนะเริ่มขึ้นตามซอกนะครับอ่ามาดูบนศีรษะ นะครับศีรษะอ่าเห็นไหม ผิวนะครับจะ ไม่เรียบไปทางเดียวกันนะครับเห็นไหมอ่าค่อยๆดูไปนะครับ นะครับสนิมต่างๆอ่าสนิมแดงเห็นไหม ปึ๊บมา ดูนะครับเห็นไหม ความบอบช้ำเนี่ยง่ายๆเลยนะครับมีขึ้นทั่วองค์พระนะครับ จะไม่มีขึ้นเฉพาะจุดนะครับความบอบช้ำเนาะ เอามาดูฐานบ้างนะครับเห็นไหมเห็นไหมผิวไฟนะครับยังอยู่เลยนะ อันนี้คือผมล้างไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะ แช่น้ำส้มสายชูเลยนะครับอ่าแต่ผิวไฟก็ไม่ออกนะครับผิวไฟไม่ออกสนิมไม่ออกนะครับต่างๆเนาะ อ่าโอเคพวกไข่ก็ยังไม่ออกเลยนะครับอ่ามาดูสนิมต่างๆมาดูด้านหลังบ้างนะครับ เห็นไหม สังเกตนะครับองค์นี้นะจะมีทองผสมอยู่มากนะครับส่วนมากเห็นไหม จะมีทองผสมส่วนมาก <coughs> เพราะว่ามันดู นุ่มนวลนะครับเห็นไหมอ่าให้ดูก่อนเห็นไหม ดูนุ่มนวลนะครับเนี่ย เห็นไหมดูนุ่มไม่แข็งกระด้างนะครับ อ่าดูนุ่มนวลนะครับไม่แข็งกระด้างมาดูต่อนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังสังคติต่างๆนะ นะครับเห็นไหมความพลิ้วนะครับความพลิ้วต่างๆจะบอกว่า ความพลิ้วนะครับความพลิ้วของพวก เส้นจีวรลายจีวรต่างๆเนี่ยจะไม่เท่ากับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพิมพ์พิมพ์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เพราะว่าองค์นี้นะครับเป็นพระถอดพิมพ์นะ ของพระอาจารย์ฟุ้งเนี่ยพระอาจารย์ฟุ้งวัดไทยน้ำเนี่ยซึ่งได้ถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ขี้ตา ของวัดบางคลานนะครับนะ นะฮะดูนะครับ เห็นไหม ผิววรรณะต่างๆนะครับ สังเกตนะครับเห็นจุดๆดำๆไหมครับนะ คาร์บอนนะครับเขาเรียกว่าคาร์บอนหรือ อาจจะนะครับอาจจะนะอาจจะเป็นสนิม สนิมดำนะสนิมดำเนี่ย มันเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อ นะครับก็ต่อเมื่อ มีเงินผสมเยอะนะครับเห็นไหมมีเงินผสมด้วยอ่ามาดูตามซอกนะครับเห็นไหมตามซอกยังขึ้นเลยนะครับอ่ามาดูใต้ฐานบ้างนะครับเห็นไหม ใต้ฐานองค์นี้นะครับนี่จะเป็นเบ้างัดนะครับเห็นไหม รูอ่า เขาจะใช้ไม้งัดนะครับเวลาเวลาหยอดไปแล้วเนี่ยจะใช้ไม้งัดขึ้นมาเนาะ ใช้ไม้งัดแต่งพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไปปลุกเสกนะ หรือว่าปลุกเสกก่อนเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ให้พี่ๆน้องๆเนี่ยมาดู โลหะนะครับเนื้อที่ถึงยุคเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนะ โอเคนะครับนะสำหรับ พิมพ์ขี้ตา สามชายนะหลวงพ่อฟุ้งสร้างนะครับ หลวงพ่อเงินปลุกเสกด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ